Audit Trail ค่ะ เป็นฟังก์ชันเสริมพิเศษนะคะจาก Factorium ค่ะ ที่จะช่วยเตือนความจำให้พี่ๆเนี่ยสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆ ได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงเนี่ยได้ทำการแก้ไขแผนงาน PM ค่ะ ก็จะมีให้กรอกรายละเอียดดังนี้เลย หลังจากที่ข้อมูลนะคะถูกจัดเก็บเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว และในกรณีที่พี่ๆเนี่ยเข้ามาตรวจดูแผน PM อีกหนึ่งครั้ง แล้วมีรายละเอียดที่ปรับเปลี่ยนไป แต่จำไม่ได้ว่าทำไมถึงปรับเปลี่ยนนะคะ พี่ๆก็สามารถเข้าไปดูนะคะ ระบบหลังบ้านที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ โดยจะมีโชว์ให้ดูนะคะ รายละเอียดเปลี่ยนแปลงตามภาพนี้เลยค่ะ Audit Trail นะคะ นอกจากจะเป็นระบบที่ช่วยเก็บรายละเอียดในการใช้งานแล้วค่ะ ยังช่วยแจ้งเตือนความจำพี่ๆอีกด้วยนะคะ เก็บทุกรายละเอียดให้ครอบคลุมต่อการใช้งานค่ะ ด้วยราคาเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จ่ายครั้งเดียวจบค่ะ